สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ วันนี้บ้านเรานะครับหาดใหญ่ โดยเฉพาะร้านลาซิดแกรนลาซิดนะครับยานยีชาย ได้โอกาสต้อนรับนะครับท่านซาบีดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็มาถึงแล้วครับจอดแล้วครับจอดแล้ว
ครับยินดีต้อนรับ
ครับ ครับท่านรัฐมนตรีลงทักทายกับยีชายนะครับ ผู้กำกับ สถานีตำรวจทุ่งทำเสานะครับ บางปี
ครับผมนายกสมาคมแซ่ครับ
เดินออกมานะครับเป็นช่างภาพประจำตัวของยีชายนะครับพบปะ พี่น้องชาวบ้านประชาชน ในเขตคนลังในเขตนครหาดใหญ่นะครับโดยเฉพาะ สาวๆนะครับบ้านเราแต่งตัวหรูต้อนรับกันเยอะแยะนะครับ ก็ จำไม่ค่อยได้แล้วว่าใครเป็นใครวันนี้ก็สวยกันทุกคนอ่านะครับ ท่านรัฐมนตรีได้พบปะ
ได้พบนายทุกคนครับ
ทุกทุกคนที่ต้อนรับ นะครับ ได้พบปะทุกคนทุกคน จำไม่ค่อยได้แล้วว่าใครเป็นใคร สวยกันหมดเลยนะครับ เดินลงมานะครับเดิน นั่นกับอาจารย์รอเฟียนะครับ รอเฟียพินตัวจำได้ขอลายเซ็น ท่านรัฐมนตรีเลยนะครับ วันนี้ ฝึกงานนะครับแกก็คนหนึ่งที่โอเคอยู่นะครับ อ่านสังคมอ่านอะไรทั่วไป ท่านอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนรอสอนะครับเจเราเองนะครับ น้องบางยาว
ขอตามขอตามให้นาย
คนสวยของเรานะครับก็พบปะ กัน นะครับพักยกพักยกระหว่างเดินทางไป สะเดาบ้านปริก แล้วนราธิวาสวันนี้นะครับที่จะมาหากันกับรัฐมนตรีของเรานะครับ ท่านเจ้าของร้านแกรนลาซิก ยีชายนะครับก็ได้ นำท่านรัฐมนตรีคนสวยของเรานะครับพบปะ ประชาชน นะครับ ตอนนี้มุมไกลหน่อยนะครับผมก็ต้องถอยห่างๆนะครับเพราะมีช่างภาพหลักอีกหลายคน ก็มาแทรกๆนะครับ เพราะกล้องตัวใหญ่ มันชำรุดอยู่นะครับใช้มือถือกล้องมือถืออย่างเดียว นะครับ เดินมาแล้วครับเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินเข้ามาแล้วนะครับ ข้างหลังนะครับท่านอาจารย์ ซาบีดา ไทยเศรษฐ์ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้ใจสามเลยที่นะครับ ท่านนายอำเภอนะครับก่อนอยู่ครองนครคนที่เข้าไปเร็วเยอะ น้องๆตำรวจที่เข้ามานะครับ ท่านผู้กำกับ คุณตำสองนะครับกำลังจะ เดินทางกลับนะครับ ตอนที่ท่านกินไม่ได้ถ่ายนะครับช่วงนั้นก็ โดยมารยาทเพราะว่าตอนอื่นตอนอื่นที่จะถ่ายอ่านะครับใครละครับ อิหมัมเอกพงศ์เรานะครับ เดินมาส่ง นะครับ ร้านอาหารและลาซิดท่านหญิงชายนะอิหมัมกิฟหรือว่าอิหมัมเอกพงศ์เรานะครับ นะครับ
มังมีนมังมีน
กำลังเดินทางกลับอ้อมังมี บังหลังของควร บังกล้องเนี่ย ครับ บัง ส่ง รัฐมนตรีนะครับขึ้น รถ ไปแล้วนะครับ โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ